เขาขอร้องมากี่ครั้งแล้วบอกว่าอืมก็คิดว่าน่าจะพูดพูดแต่มันไม่ผิดนะเราไม่มุสาด้วยพอเราจะไปตัดสินใจว่า เราต้องไปเพราะเราต้องไปด้วยตัวเราเองเราไปดูสถานการณ์แล้วอีกเรื่องนึงว่าจะเอาหรือไม่เอาเอาข้างไหน ไหนที่ไปนั่งถึงหน้าสุดเลยถ้านั่งตรงนั้นเนี่ยโอ้โหชอบต่อ แต่ก็ไม่ครับก็เลยไม่ไม่เซาซีอีกก็เลยมาหาข้อมูล พยง ประโยคนะคะ ประธานสุขรู้ไหม นี่ก็ทำไมพูดไม่รู้เรื่อง ไม่ฟังอันนี้ก็ยังเฉยๆยังสุขถ้าพูดนิดหนึ่งก็เฉยๆเดือดร้อนมาก
พี่ก๊อฟด้านนี้ปะ
ไม่ไม่ไม่ถาม
เดี๋ยวหนูถามค่ะ
เอาค่ะ
ค่ะอยากให้ท่านพูดถึงนโยบายที่จะขึ้นค่าแรงสามร้อยบาททั่วทั้งประเทศอะค่ะที่จังหวัดชลบุรีของเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างอะค่ะ
ค่ะเรื่องสามร้อยบาทเนี่ยเราคงจะ เอ่อยังไงก็ต้องตาม นโยบายของรัฐบาลใช่ไหมคะว่ายังไงก็ต้องขึ้น
ค่ะ
เอ่อถามว่าส่วนดีมีไหมเราก็ต้องบอกว่ายังไม่ทันขึ้นสามร้อยเนี่ย อุปโภคบริโภคนี่ขึ้นหมดแล้วเพราะฉะนั้นถามว่า รายรับ รายได้มากขึ้นแต่รายรับก็ไม่ได้ไม่ได้มากขึ้นนะคะน้อยลงเพราะเนื่องจากว่า เอ่อ สิ่งของอะไรมันขึ้นตามหมดแล้ว
ค่ะ
ถามว่าเราเห็นด้วยกับการสามร้อยไหม มันเป็น มันถึงเวลาที่ต้องขึ้นแต่เราอยากจะให้รัฐบาลเนี่ย
อืม
หันมาเยียวยานิดนึงว่ามาดูแล เอส เอ็ม อี ซึ่งกำลังห่วงมากว่า
ใช่
จะทำยังไงกับ เอส เอ็ม อี ที่เขาจะเขาไม่สามารถขึ้นเหมือนกับทั่วไปได้แต่ในชลบุรีเราเนี่ยมันเกินสามร้อยอยู่แล้วเราต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้ถึงแม้ไม่ต้องประกาศขึ้นมันก็เต็มมันก็เกินอยู่แล้วนะคะ
อ่า ค่ะ
ในในด้านของฝีมือแต่เรากำลังห่วงใยว่า เอส เอ็ม อี ซึ่งขนาดเล็กๆเนี่ยจะทำยังไงซึ่งเขาไม่สามารถที่จะขึ้นได้ขนาดนั้นโดยเฉพาะแรงงานที่ไร้ฝีมือ
ค่ะ อ่า
ตอนนี้ภาครัฐเนี่ย อาจจะมาเสริมสร้างทางความเข้มแข็งให้กับ เอส เอ็ม อี เขาแล้วก็สร้างเสริมให้กับความรู้องค์กรให้เขาซึ่งเขาจะ ไม่สามารถแข็งแรงเท่ากับ ทุนใหญ่ๆได้
อืม
ตรงนี้ที่อยากจะห่วงใยเขา
ค่ะ
ว่าเราจะช่วยกันได้ไงให้สร้างความเข้มแข็งให้กับชลบุรีได้ยังไง
อืม
เราจะไม่ต้องพูดถึงทั่วโลกหรือทั่วประเทศแต่เราพูดถึงชลบุรีเราเนี่ย
อืม ค่ะ
จะสร้างความเข้มแข็งให้แก่กันและกันคนที่เข้มแข็งแล้วอาจจะหันกลับมาดู
อ่า
เอส เอ็ม อี ที่ยังไม่เข้มแข็งทำยังไงเราจะเอ่อคนพี่ดูแลน้องอันนี้เราอยากให้เป็นนโยบายหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นการในชลบุรีของเรานะคะพี่ดูแลน้องคนที่แข็งแรงกว่าก็อาจจะมาดูแลคนที่ยังไม่แข็งแรง
ค่ะ
เราไม่ใช้คำว่าอ่อนแอนะคะ
ค่ะ
คือเขายังไม่แข็งแรงเราจะช่วยกันได้ยังไงแล้วก็ช่วยกันเดินกันให้เขาแข็งแรงขึ้นมาตรงนี้ต่างหากที่อยากเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในขณะนี้นะคะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะแล้วในจังหวัดชลบุรีของเราค่ะเหล่า เอส เอ็ม อี เหล่านี้ค่ะได้รับผลกระทบเยอะไหมอะคะ
เอ่อ ถ้าผลกระทบเยอะไหม
อืม
ก็ก็ไม่เยอะถึงอะ
อืม
อาจจะหกสิบสี่สิบอะนะคะแต่ถึงแม้เขาไม่เยอะเราก็ต้องห่วงใยเขา
อื ม
เพราะนั่นคือทุนไทยทั้งหมด
อ๋อ ค่ะ
เราคงไม่ เออดิฉันจะพูดบ่อยๆว่า เราคงไม่ยินดี ตอนนี้เรากำลังดีใจโอ้โหชลบุรีเราเนื้อหอม ใครๆก็อยากมา
ค่ะ
แต่ถ้าอีกห้าปีหรือแปดปีข้างหน้าหรือสิบปีข้างหน้าเนี่ย เราหันกลับไปว่าไม่มีทุนไทยอยู่เลย
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยเราจะดีใจหรือเสียใจ
อืม
แล้วเราตอบลูกหลานว่า โอ้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่สร้างไว้ให้พวกเธอไม่มีที่ยืนนะ
ค่ะ
จุดนี้ที่เป็นห่วงมาก
อืม
ว่าจะทำยังไง
ค่ะ
เราต้องช่วยยังไง ว่าให้รุ่นหลังให้รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยมีที่ยืน
อืม
ชลบุรีเราเป็นเจ้าของ แต่ไม่ใช่ให้คนต่างชาติเข้ามายืนจนเต็มหมด
ค่ะ อืมค่ะแล้วทีเนี้ยคนก็เกรงว่าเนี่ยใกล้เข้าประชาคมอาเซียนเข้ามาแล้วแรงงานต่างด้าวต่างชาติพม่าเขมรเนี่ยโอ้โหเตรียมแห่เข้ามาแล้วอันนี้เราจะแบบห่วงใยยังไงบ้างคะเกี่ยวกับแรงงานเรา เพราะว่าบางทีแรงงานเราเนี่ยก็ไปต่างประเทศหมดพอเหลือมีแต่ชาวต่างชาติอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ตอนนี้ชลบุรีเราต่างชาติก็ค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
ถามว่าดูแลยังไง สิ่งหนึ่งอาจจะมองต่างมุมกับคนอื่นๆนะคะ เราอาจจะ ค่าแรงสามร้อยเนี่ยเราคงต้องให้เพราะตามกฎหมายแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นห่วงว่า
อืม
ด้านสุขภาพเนี่ย
อืม
เราจะทำยังไง
ค่ะ
ไม่ใช่เราเสียแค่ค่านั่น แต่ว่าสุขภาพโรคที่ เกิดขึ้นเนี่ย เราจะป้องกันได้ยังไง ต่างหากตรงนี้สำคัญกว่า
อืมค่ะก็คือห่วงใยเรื่องนี้อืมโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สองหน้าร้องเพลง
อยากให้ท่านช่วยเล่าถึงคอนเซปต์การจัดงานครั้งนี้นิดนึงอะค่ะ
ค่ะ ทีมงานวันนี้นะคะ เป็นปาร์ตี้ของสภาประจำปีที่ซึ่งเราจะจัดก่อนทั่วๆไปนะคะ แต่ทีมงานวันนี้คือ นานาชาติ เอ อี ซี บวกหกนะคะ เป็นการเตรียมต้อนรับ เอ อี ซี ที่จะเข้ามาทำให้ เราตื่นตัวมากขึ้น จริงๆแล้วต่างชาติเนี่ยก็ตื่นตัวกันมานานแล้ว แต่ว่าชลบุรีเราคิดว่าตื่นตัวมากกว่าจังหวัดอื่นนะคะ เลยจัดทีมงานนี้ขึ้นมาว่า เรามีชาติไหนชาติไหนมั่ง แล้วเราก็มีส่ง แอปส่งไลน์ไปว่าชาตินี้แต่งชุดยังไงอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เลยเป็นทีมงานของวันนี้นะคะ ก็คิดว่า สร้างความคึกคืนแล้วก็ความสามัคคีกันด้วย ขอบคุณค่ะ
อ่าแล้ววันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเลี้ สังสรรค์ปีใหม่ด้วย และก็สภาอุตสาหกรรมเนี่ยในสำหรับปีหน้าอาจจะแบบมีอะไรแบบโครงการใหม่ๆ หรือว่าอะไรให้กับประชาชนบ้างคะ
ก็โครงการใหม่ๆก็คงจะ เราสร้างความเข้มแข็งให้มากยิ่งขึ้นนะคะสภาเราเป็นสื่อกลางของภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ ที่จะสร้างความเข้มแข็งนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ ท่านปีที่สองแล้ว นี่บอกไทยกับไทยเลยนะเนี่ย สถานการณ์ชุดที่แล้ว สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะลองสมชาย ท่านมาทางนี้เร็ว คุณสานิต เชิญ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 คุณสานิต
อ้าวไปเลย นี่นี่กัน สองคนสถานการณ์มา ก็ติดแล้วติด เดี๋ยวจะมา รับน้องใหม่รับน้องใหม่ ร้อนด้วย